นี้เป็นครั้งที่50ตรงกักรที่2ีเกดือน12ปี6กข้าพเจ้าังสารารรเข้ป็นวาจารแห่งพระมครเป็นาพุทธารวิชาสังฆาิชาอัจจยาวิชาได้ออกขาปฏิเทราเจ้าองค์ู่สมเด็จหลุนงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูอาจารย์ผู้ปะจกของชินาธน้านีคอนเสิตวาั้งหลายปุจชานุศนาในการสังเเขงของข้าเจ้านี้ขอโดยาพระลายกุบอาจารย์เทพเทวทั้งหลายผู้ทรามีให้เกิดข้าพเจ้าสมณะเ มสชนุนเาสมปตาจกเรสุอัตตะสกตตุเตาสาระธัมมุนิชนศาสนาตุสุลโมงสคกามีตลุเปสีลิกเตตตลิเขวมาเทิเปรเทศกามีตรุโกาเฮเนเหามุหุกิเตพมาจยตุทิวาลามิสเมยขัดธนาคาเตชตาสาเรเกยังอุนากังสาโหเวเซนตุนัสระโลวยัปนัตตารมนัสะโลวยัปนัตตามนสระโลยยันตามูส่มรสการสิทธิการานัุปตสาวกตรลหะตัสมมาสมสานมปตสาวกตลหะตสมมสมษานัตสาวกตลหตัวสมา บุ ASS สดาเกียค่นหานาิเมสายังไอนางพุทโธเมสารังาเอตนะโสเชนะโสหิมุตุสักษานาิเมสายังนธรรมโมเมสารังเอตนะโเชนะสหิมุตุสกษานาิเมสายังไอางสัพโเมสารังไอาเอตนะโเชนะสหิมุตุสกา ก็สวดมหาการลุนิโกนารโธตีอาิกาคัลามหาการลุนิโกนาโธกิตายะสัปนิปนาปุเรตวะปะเนสัพฮาปตุสมภูธิมุตุมังเอตนาสวรเชนะมโหตุสัปตุรวามหาการลุนิโกนาโธหิตายะสัปนิปนาปุเรตวะมีสภพฮาปตุสมภูธิมังเอตนาสวรเชนะมโหตุสัปตุรวามหาการุณิโกนาโธสุขายะสัปนิปนางปุเรตวะพรมีสภพฮาปตุสมภูริมังเอตนาสวรเชนะมหโธตุสัปตุรวา

พระคตังสัสาะคุกจจายนุนามปีเอนะเพราะว่าเตนผสังกปะอุมาปสังกปะะคตผสเกตระสจมติพรโคผาเทะสปีพาราเืสอธมที่ตั้งว่าสาสาแล้วษตังว่าอหังสมิชชียอวะเววเทสุเทวสุอะหันนะหิตาปวันโตพระโตพระลังสุระโคตาเทวตาอวิวาเรวะเอกามังสุเอกมตัทิชาโกเอกเทวตโตสัเกมังสิสมโยตวสมงทวกายะสมรคตาคำธทรมะอิมังคำสมุยาให้กิตาวะอวิ

อันนั้ขอพักไว้พี่กอมันเตสีเย็บพูยน้พี่กูเอะทัศสุโลกาธุสุเทวตานิพานโหติอตาขตนังสัสนิยพี่กูสังขแเย็พิเตพี่กูไอเฮสงอติมตนังอัลันโตสมะสมุตตาเตสมุตวานังอตาปาราวะเทวตานิพาอเฮสงเซบิไม่หังอัลันติเย็บพิเตพี่กูไอพี่กูสัติอิตามหาตนังอัลฮันโตสมะสมุตตาเตสมุติวานังอิตาปาราวะวะเทวตานิพพานไอพี่กูสันติเซหิบิไม่หังอัลฮันเตหิอัชชิกุ को काम मना समिति एवं मैं ते को तो वजह का सोने का वो चार सिर्फ काम मनु का समय है हाफ ना से पलांग पे गए पलांग समाहिता सुपुर्द जो असली ना रोमा है सब नो वो तो हमारे साबुत हावे ना बस कपिलो जो है तब तो बदी ना था सब के सुने ना ते के यार भी कितना देर शान है भी कोटे अच्छा पुन्नु घुस थालो सालना ते समलो हु ये ना अनुसार सालना आप के साथ अब तो के साथ सालना अनुसार เราเกสตัมด็กหูบราวหูต้จะสบังอภิยยาวิดตังคสฉกุมาถ้าโตออาแตยิ่ถาสาวเกสนเแต่ถวกแย่อภินตาแต่วิชาหกูเยี่หางกิตยิ่งสมิขีลเห็นลูกผสมว่าตาสาวอะขาพมาเาบว่าอิทิมตโตขึ้นมตโตนะตน้องมาทำนาพี่กุมเพื่อนสบเป็ติวนังสช้ภาาแวว่าตายละขานานนักยอิทิมตโตขึ้นมตโตนะโตน้อมาทำนาพี่กุมงเพื่อนสบป็ติวนัง สตา์ิราติสสนะขนนัยโนอิทมโติติมโตนาวโตยสนุมาทำนาพี่กุงูก็ยังสมาตินอิเตเตลสาสาะขนนัยโนอีท่มโติติมโตนาวโตยสนุมมาทำนาพิกุงูก็ยังสมาติวนะเสานตาเป็นตสตานานั้นะโนอิทมโติตุมโตน้าโตยาสนุมาทำนาพิกุงังสติวคุณพี่เราละชัยกเวสานสนาพี่อยางนั้สหัน่ะนานุทิคุณี่เราละชัยสุภาษิตนี้ตัน่ะ อีที่มันโตคืตมโตนะโตยังสนองมาทำนะพี่กูมงเลืสุปฏิวังถ้านอันจากที่สังราคาิรุณหกสติภูมินางอธิปติมหาไทยโสวิตาสาวโูนทาน้ำมศละอีที่มันโตคือติมโตนะโตยัสนงมาทำนะพี่กุมงเคื่อนสุปฏิังปัจฉิมที่สังราชกรภูสติราคาริปหาไทโสิตาสาวโูอนทานน้มาสอีที่มันโตคือเติมโตนะโตยัสสนงมาทำนะพี่กุมงเคื่อนสุปฏิวตัง โอต่อไที่สังหาชาวกูรูก็สาสติดาคาติดิมาาลสอปตจักสพามันน่าสงกะอีที่มันตหุ่นที่มันตัวนตัวยสนุมมันทำายพิมพ์งเวังสมบตินะกุลวิธิสังหารทั่ขากินหารวิูชีมินาวิบปโกกูรนลังสังเตตโลเตมาาลชาสมบัติเจุลุสยก็สร้ามนาอฐานสูวันนีกิเป็นรเวเตสังมือภาษาคูกทะไม่ยากูวนทุเวเวนทุวิูจ้จะสะ และทำโมกันสะโถจะกินนุทุนนุะทุกจะปนัทโถปนม่ญะจะเทวสุโรตมาตดิตุสนโนแล้วกคนโนตสุุสโอาคุบัญจสิโคทวติสุรวสสาเเจจันเยจลาชนโนสหัสสุภธรมน่าอภิกมุงเพื่อนาสวติโกนงอาถาคูสัุนะคะวิหารจะสกัการพระตลาอาคูปยาคาจปิติยังมนาลตถาจารคูนะคะเยสโนเอลวนโนมหานาคโสขะสุมิติงลนงเยนาราเชสศาสารหัติงที่พาทิชาวิสุจักุเวสาหาเตนวะปชชจิลาสุปนาสิง แันต <an> ่ชารสีสุรรโตเข้มสิบุทันหีวาจฉิวิันตานาคะสวรนณสุภกุทองที่ตาวเจเสนาสมทางอสระเสดาพตะตะเวเสอาทิมวตุ้โนกาลกันจามาพิศมัสสุวกสาวเปต็ีสวจิตาหารดถึงสหาสาวาปนพลัสเโรจากาศากาันนีพลิงเสนางพาหุกอากามุสมัยนั้นคเตนงสนง อาจะปทวิจัดเตโชยาตสัพทะมูลนาเทวาสมมติสัตสพเปตางมุนักายะอาภูรวาสสนุนนัชเตหัสะทธกายะสเพนาริโนอิทิมตุตุมโตนาโตสุนนุปธรรมนาภิกขุเมืองสมิตินาเป็นจัสจะสาีจะสมมาจะด้วนยมาจัตะทูมสาเทวาจันมคุปุรกิตาสุยสปุสสาเทวาสุยามคุปุรักิตาณขันติทุประกิตาลาลุหะกาเปสนาวสโสเสโทสภปกภุโธทัศเศษหัสะทธกายะสภินารถโนอิทธิมตุโตนาตุมัตนุปธรร บ่ทราบมานาพี่คงบ่ทราบแต่ว่าล่ะอ้าวกูสอบบ่ใช่ว่าสัมมุติขันเลยว่าถ้าได้ว่าจะๆวันนี้ว่าสินำโอลนัสหามาจักอาจารย์อาจารย์นี่สิคาสุนิลุจิล่ะกูๆเซ่อัสเตเท่สถาไพอัสเฟรนะอยู่นูอีหมูตูฮิตูหมูตะวนาตัสนำท่านน่ะบิงงงานะ သမနာမဟာသမနံသာသုကံကိသာဓံသုကံအာဟုအမ္နောဘောစိကအာဟုရေဟိဝေရေသောစနောပလခမဟာပလခအခုဒွေစနောရစေတဟသဟာယသထေနနောအီတိမတဟိတေမတနောတောစနောမံထမနာဘုဘုရံသုနံ สุกากุลวหานาอาคูทวสหะอขาคยาปมุขาอาคูเหวจะคนะสถามาตาลักมีสกเจยสินอธัยแห่งอาคาพิโนโยววสตติสเตเาสักกายาสเพนานโยอิทธิมตุิเตมโตนาตยสนงมนทํมนาพิมุขังสมิตินาเคมริตเยมาอธกาเจยสินอภิเตกลามาสิธาจุินามาสวะนิมลติโนอรกุบเนิมิตาหัสเหัสยาสเพนานโยอิทธิมตใหิเตมโตนาตยสนงมนทํมนาพิมุขังสมิตินา ᱟᱥᱮ ᱛᱮ ᱛᱮᱦᱚᱱᱤ ᱟᱥᱠᱮᱱᱟ ᱤᱦᱚᱱᱚᱣᱟᱱᱟ ᱠᱷᱟᱪᱩᱝ ᱡᱮᱛᱤ ᱦᱟᱥᱟ ᱦᱚᱸ ᱥᱟᱢᱟᱝ ᱠᱤᱱᱟ ᱚᱠᱟᱛᱮ ᱫᱟᱢᱟᱥᱚᱣᱟ ᱦᱟᱠᱟᱱᱚ ᱛᱟᱱᱟᱝ ᱠᱷᱟᱱ ᱛᱮᱦᱚᱣᱟ ᱥᱟᱱᱛᱟᱱ ᱯᱩᱨᱟᱢᱟ ᱯᱟᱨᱟᱢᱚᱛᱚ ᱛᱚ ᱛᱚᱭ ᱛᱩᱢ ᱥᱟᱦᱟᱥᱟᱱᱟ ᱠᱩᱢᱩᱛᱤ ᱥᱚᱛᱚ ᱥᱚᱯᱚᱠᱚ ᱥᱢᱤᱛᱤ ᱞᱟ ᱥᱟᱦᱟ ᱵᱷᱟᱢᱟ ᱞᱚᱠᱟᱱᱟᱝ ᱥᱟᱯᱷᱤᱨᱟᱛᱤ ᱚᱠᱚᱯᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱩᱫᱤ ᱢᱚᱛᱚᱢᱤ ᱥᱟᱞᱟᱠᱮᱭᱚᱫᱟ ᱥᱤᱥᱚ ᱱᱟᱥᱤᱱ ᱦᱟᱭ ᱛᱟᱞᱟ อีเดียร์ถ้มาศนกกระทาเ็สิลิ้น่าตระหัดจะสตังกันเอาวเพืวังยถาวุสกุลมโคตแ่งจรสุโตหาสูุสกประสค์คือเอาวเสต้นจกสาอภิเาวกินาหาระรดตัวมดีาสวสันเนยต่มาสนาอภิญตาติชนากูเลจาพมลคุ้มสหาสตสัตว์ลังุหาปปกรนุสัอิสทธแต่เวิชิตังสังมเพือตสนนเทวสิหิภูติหิสวกาเชนิสตติบุตรสุจินล กับคำพิรำคากรสุภธาภุตุงคังคาจารสมา,าะ,สะเชยะปสิทธิพจนตุเต ชัยยเชียรณีธรณีอุทธิอุทีนาทีนาทีชัยชยคุณตตนนยใส่ใสเลยเสนาเมื่อจะาลชีชัยยเชีย้ามีประสงพีทานทานกีพิศจภูตากาลีชัยชียทุนิมิตาโลกีชัยชีสิงคีสุธานาุกชาชัยชยอรุณมุขัสตาชัยยชียสัแดิการาาวรกันหชัยชียสนคนตุลงภูกาลาูุชงติหับเฮีปะชัยชียอรุณมุขยาตาชิตาชิตาเสนาลิบุลัสุธินาทีชัยยะเช เชธาณีสัตติสัทาเชชมัคคลาลขาพราะเชืลุนเเขชชลกษเซศธาลเชาเชชเมระเชื้เช่อลาชาเสัชเชป้ชปทวิงสพางเชชอเหหารตาละอาหันตาปัจเจุสสวงชชมเหสนโฮาโลฮลินเทวาเชชพมาลักโคเชชนโควนทะโควิลนบกโควิมาลวิินเห็นะาจะวยโยจะกุวโลนโปจ อาคิวายโยสะภาชินหกุละโกอาหาสามหาเทวสิติตาพะทเฮโยอิสินโยสวกาสภายาลโมฮันตเตชียทำโมจะสังโคจะปาราลกจะชยกังเนาชยตินชิฮุนตุเตเอตนะพุทธเตชนะุตุเตเชมขังชย พุทธศาสนาโตยังรัจปปิเตะเชโยุโคเซยงพที่วันเทพบุทตาเชตารรมาเมหนเชยพุทธศาสนาโตยังรัจปาปิเมตโะรเชโยุโคเซยังทวันเทพบุทตาเชตาอนามเหิโนเชยพุทธศาสนาตโตยังรัศจปปิตะเชอุโคเซยงพทีิวันเทพบุทิตาเชตาเทามหิโนเชยพุทธศาสนาตโตยังรัจปปิเมตะวเชโยุโคเซยงพทีิวันเทพบุทตาเชตาสุระาเมหนเชยพุทธศาสนาตโตยังรัศจปาปิเมต นาคะนาคะยหุ <S <S ่ศิโนเทยอพุทธศาสนิมโตยังวัสดจักริมตสงราเชียวโกเซมุทิมเทบุทิตาเชะทามามนามเฮศิโนเชียนโตพฤยาเมือสกัญยมานองวังตวงวิุติเชียนสูเชียมเลอััเชียงเกสีสุเลอวิเศษเกสพระพุทธนาคัปตมุคติสุนันตังสุวังขังสุหุตังสุหุตังสุนักโนสุหุโตสุหุังพระมิ นักกินอากายก็มังว่าจักก็มังปะนะฮักินปะนะทักินนงมโนก็มังปะทหารนีเตปนะทักินนะนะทักินนี่คืตน้องอร่พนันเตยะทักินเนีอ้าระขาสุขิตาวิรุ่หาวศาสนเนอรุณาสุขิตาโหหาสหัสเพยปิอย่วิถีตุนตุพนโตเยเธวัสสุมิธานีที่ตตาอีขายูกาสัาหโหตุสุขิตาโหตุสวาปะาระขันตุสวาปะนันนางละขนตุสี่าสัตตะ ยการจิตวัฒนาเตสังคเเวรลนตุมนนราฐาุตากัเลสกตุวสังคมสัพลาการลคาปัจุนว่ตสังัตุจสัพาเอยาสุขังจิตสุขังอรหัตัวยหาอะหัวสุดธรรมะนิยามสุต่างเอวมันเจสุขังเอสังคมเพราะอาสวัตถียังวิศาตรติกเตชาวเนอาดาปีรักาอาลามีตาลโคภะกกพิูวมัเตสิพิภูวเตันเตติเตพิคัวนโตปัจะสงเข้าว่าเอตเาวอุปททวะพิูเวออตารตนาอุปททวาตกาะน ทิฏฐาวาธาตุสามนิตตาสามัียาวตาสัพเพทังขละอริยติตังอัตตโตอภิสังพุชติอสังสมิติอสังพุชฌะวะอสังมิตวะอจิกติเทเทติป็นญาปิติภะคะปิติวิวาติวิภัสติอุตานิกโลติสัพเพสังขละอิยตติอุปบาวาพิกุเวะตาคันนังอนุปธวาตาคันนัง ทิาฐาตุกนิตตาธรรมยามตาสเพทังอาทุขัสติตังขตโตภิสัมสุิสังเมติสังติวัสังเมต่กติเติปัญญาปติปเทปติวิวาติวิวชติอุตตรนิกโลติสเพสังกาทุขัสติอุทาวะภิกขอตตการนาอนุปทาวะทิตฐาวะท่าทุธรรมินตตาธรรมยามตาสเพมานตติตังอาตะตโภิุิสังเมติสังอุตติวัสังเมตวกติเติปัญญาปติปเทปติวิาสติวิวชติอุตตนิกโลติ ສະເພາະທະມາທະຕິອິທິໂມຈາເພາະອະຕະມາທະເຕພິຄຸຄົນໂຕພະສິດທາງອະພິກ วสพันติลคกขาอตินางคเมวนนมตังเกอนตผูคนไม่ควรตามสิึสิ่งทลงไปแล้วด้วยอะไรไม่พึงพองสิ่งที่ยไม่พึงจะถากปณีนตังบะข้าปตังอลาคตังสิ่งที่เลือสิ่งเบ็ดหิ่งอก็ยังไม่มาบรรจุนัทโยธรรมตัสตัสะอุปสติอสังขิลงอสังกุตังวินยาวู้ีผู้ใดเห็นทาอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าที่นั้นนั้นอย่างแจ้งไม่ง้อเนคอนแคเขาคุมเขาคุมอาการเช่นนั้นว่าชีวมจิการโกชญามรานังสุเวความกิดความเพียรเมี่อกี้ที่เรา ไมีสำหรับเราเอวังวิหารืมาตตบิงฑาธรมาตันตังตังเวพานตการตติสันโตอจิกเตมุนีูุนีผู้สงบจีกับแล้วผู้มีความเห็นชนะไม่เกิดคันกว่ากันคือผู้เป็นอายุไม่กระตเด็กวมาชมบสวดธรรมะสั่งไว้ข้าพเจ้าขณะสัพืสังฆราณีจะสังฆาเคือร่างกายจิตใจและลูกระทํานามธรรมทั้งหมดสิ้นมันไมเที่ยงเกิดแล้วมีด่ามีหายไปสักเพอสังฆาทุกข์ขาสังฆาคือสังฆาจิตใจและกระทํานามธรรมทั้งหมดสิ้นมันเป็นลุกคนยากเขาเกิดละจุ ที่เป็นสังขารแล้วไม่ใช่สังขารทั้งหสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตัวไม่ทนถือว่าเราเป็นของตัวของเราทวงชีวิตตางชีวิตเป็นของไม่ยินทวงมารณพรมตายเป็นของไม่ยินอว่าสังมายาที่จะาอันเราจะตาเป็นแหมารณเป็นสายสาชีวิตตชีวิของเราเป็นความตาเป็นที่สบชีวิตตางเมียต่างชีวิตของเรป็นของม่เที่งมารณนี้ตางวรมตายเป็นของเราของเที่ยงประต่คนจะสงเวอยยังไโยสิลัง่ากายไม่ต้องอยูอาาเข้าเยาวนัดุษเสกงานชุนอคดีเสร็จแล้ว แกลิงพ่าังอีวาประดุดท่านมาท่อนปืนที่หน้าถังขับโยนไม่ได้อันเจ้าสังฆราสฎร์ังหลายมิี่นองปะทวายฉันไหน้องมีความเกิดขึ้นล้วมีความเสริมไปไปทรอะดาอุปเชื่รานี้ยยมฉันติเกิดขึ้นลรย่อมต่อไปจะส่งเรสักคพร้อมเข้าไปสงบล้าทั้งหลายจุดนี้ปะเพศสตามันจาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวกกำลังตาอยู่มลนสันกตัเสจอะไรก็มันจะตาจะเทวห่ามนสนีก็จะตายเช่นเดกันหน้ที่มีเอทาสัสยความสงสัยแลความตายไม่มีเราเลย บทสวดไม่ตายอย่างกิจิอย่างกิจิกุศลกรรมังเทวะเฮวะเฮวะเทวะเฮกตังนุยานโอนวันทุตุสนตุวันตุเยเทวะอสังฆานิอธิกตาติขายุติสัภะเหตุสุขิตาเหตุรูขภาพมุจโตมาตาปิตาสุขิตาเหตุรูขภาพมุจโตสภะยะติกาสุขิตาเหตุรูขภาพมุจโตสภะไอยะติกาสุขิตาเหตุรูขภาพมุจโตสภะปิสาสภะยะขาสภะปีตาสุขิตาเหตุรูขภาพมุจโตสภะไอยารุปชา ส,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 สุก er ิตาโหตุตุขภาะมุจโตสัพเพนะขันตาสุกิตาโหตุทุกขภาะมุจโตสัพเพเทวะสุกิตาโหตุทุกขภาะมุจโตสัพเพสามิตามินานชั่วไม่นานตัวบุษรบูชาหลวงบุญหัวณโมพุทธิสตวะขันติมัยะอิติปะควรณโมพุทธิสตวะขันติมัยะอิติปะควรณโมพุทธิสตวะขันติมายะอิติปะวา ปันติขมาคทยยาเทวาสติวิหัสนีทุเลยต่เหตทเิงติตธรรมะทานน้นตัปิศาสติงกลติหะเวหาทะเลเทระจัมจาจอมนักตุภูสารานิกาธรรมิุสกาขามจะเทศนนี่ก็มาจะอิสราสานักพุธศาตพุทเติลาูชเอติรัมสัวว่าตงเชชตาวะกาติา นี่ในการทำงานระหว่างประเทศแต่สเพทุกศาสตุสเขียนพระตุตรังสมมโมสถาบันราชบุคลาสมาคมของเราเขาจะอะไรจะใจใจใจอันเห็นละคตุสัตวมังสเพรดปัลลนู้ปุ่สับบนุมีอาจทำมเดียวไปเวทีภสนาบทตุสเปรปุ่นนู้ปุ่นศาสนสามารถหลังเขช่นตัวกลาเทวสตุภัทรที่ว่าสตตนางเทวตุเมฮะนี่กตาปิตาลชังนีจังละคดุตะกังเอวังทำไม่น่าชื่นปุชังละคดุตะกั่ง ปุสโสเทวตาชินโลธาทุขปตาเจนิุขาพยาปตาเจนพยาสขปตาเจนุภะโหตุสสภโนเอตัสโสมีสามยังวลสาังทางสเพโตอนุนตุสภะุสิยะธนะันตุสัทธยาสิลังโตุสาะธานารตโหตุนตุเทวตาคตาปุสโสมุขคสาสสตุสภังสุังคลังกตะเทวตาสภะพุทธานุภาเวนัสิโหตุเลตตาโหตุัสภังสสมังคลังกขตุสาวะสภะสงานุภาเวนัสิโหตุเลตตโหตุสภังสสมังคลังกขตุสาวะเทวตาโสะสังานุ สภทธาพระตาปจิกิตนาพลังอรหันตานันตะเจเชนละขันติสุโสสภทธาพระตาปจิกิตนาพลังอรหันตานัตะเชนะขันตสโสสภทธาพระตาปจิกิตนาพลังอรหันตานัตเชนะขันตสุสสภทธาพระตาปจิกิตนาพลังอรหันตานัตะเชนะขันติสุโสสภทธาพระรัตาปจิกิตนาพลังอรหันตานัตเชนะขันตสส ตะเพืพุทธาพระตาปะจกจนัพนาอาหานตานาตเตชนักุโตะเพุทาพระรตาปะจกจนัพนาอาหานตานาตเตจชนตโตะเพพุทาพระตาปะจกจารนัพนาอาหันตานาตเตชนตโ โดยอำนาจแห่งบุคคลส่วที่ข้าพเจ้าได้สสหายพระพุทธมณีข้าพเจ้าขอน้องกาอุทิศวเป็นพระสุกสศในสมเด็จพระนางเจ้าสุกิจพระบรมชินาิพระองค์ูุศรีสศลาขออนิสงส่แห่งบุญกุศลในจงสาอบคนแห่งกาพเจ้าให้แคล้วคลาดปลดจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งพวงให้มีหลได้อสุตินัเป็นสมาอาชีพอันชอบทํเพราว่าไม่มีอดอยากก้าเชขอได้พิแก่ข้าพเจ้าขอข้าพเจ้าได้สมาธิติตั้งมั่นในครคำสองข้อสองของอนุทสือสว นพรน้อมสองอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระวิตรายราชสกีทั้งฝ่ายให้รัะฝ่ายลาลุงหงอง์องค์คนที่ผ่านสิ่งอมเลได้จากสร้างขึ้นให้เป็นมิ่งเดิมพุทธานุภาพเทวานุภาพและนิทฐานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อันนยพรให้ประ่งกุศลมงคลแก่ผู้ผูค้อนทุกพระาทเถิด